เหตุพิพาทไม้ปัดแมลงวัน หรือ The Fly Whisk Incident คือเหตุการณ์เล็กๆ ที่กลายเป็นชนวนให้อาณานิคมฝรั่งเศสรุกรานแอลจีเรีย และนำไปสู่การยึดครองยาวนานกว่า 130 ปี เรื่องราวเกิดขึ้นได้อย่างไร ในปี 1827 เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสได้เข้าเฝ้า ไดอาฮุสเซน ผู้ปกครองแอลจีเรียณเมืองแอลเจีย เพื่อหารือเรื่องหนี้สินที่ฝรั่งเศสค้างอยู่กับพ่อค้าชาวยิวสองคนในแอลจีเรียตั้งแต่ยุคปฏิวัติฝรั่งเศส ไดอาฮุสเซนถามถึงเหตุผลที่ฝรั่งเศสยังไม่จ่ายหนี้ และกล่าวหาว่าฝรั่งเศสไม่ซื่อสัตย์ เมื่อทูตไม่ตอบคำถามให้ชัดเจนไดอาจึงคว้า ไม้ปัดแมลงวัน คล้ายแส้สั้นๆ ที่ใช้ไล่แมลง ฟาดเบาๆที่หน้าแขกฝรั่งเศสด้วยความโมโห แม้จะเป็นเหตุการณ์เล็กน้อย แต่รัฐบาลฝรั่งเศสถือเป็นการดูหมิ่นเกียรติชาติ จึงประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับแอลจีเรีย และในปี 1830 ก็ใช้เหตุนี้เป็นข้ออ้างในการส่งกองทัพเรือบุกขึ้นฝั่งที่เมืองแอลเจีย และยึดครองประเทศ ประเทศแอลจีเรียตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนานถึง 132 ปี ชาวแอลจีเรียต้องเผชิญกับการกดขี่ การยึดที่ดิน การเหยียดเชื้อชาติ สงครามเพื่อเอกราชของแอลจีเรีย เกิดขึ้นในปี 1954 และยุติในปี 1962 เหตุพิพาทไม้ปัดแมลงวัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอาณานิคม ที่ฝรั่งเศสใช้เป็นข้ออ้างในการรุกรานแอลจีเรีย ทั้งที่ความจริงเบื้องหลังคือความทะเยอทะยานทางการเมืองและผลประโยชน์ในแอฟริกาเหนือ นี่คือหนึ่งในตัวอย่างของเหตุการณ์เล็กๆ ที่จุดชนวนการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์อย่างใหญ่หลวงครับ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ